ภาพที่ผมเห็นบริเวณตู้ เอ็ม ดี บี ก็จะมีสายมากองปริมาณมหาศาล ไอ้สายที่กองอยู่กับพื้นเกือบทั้งหมดตรงนั้นแหละก็คือเศษสาย วัดเลยวัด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 แล้วก็ทำการสั่งรวบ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 ปั๊บอ่ะโลนี้มีกี่เมตรกี่เมตรกี่เมตร สวัสดีครับ ช่วงนี้ทองแดง ราคากำลังขึ้นครับ สายไฟราคาแพงขึ้นอย่างมากมาย เป็นเรื่องน่าเสียดายจริงๆนะครับเกี่ยวกับการทำงานช่างหรืองานติดตั้งของเราอีกเรื่องหนึ่งก็คือ เศษสายครับ เหมือนเป็นปัญหา ที่แก้กันมาอย่างไม่มีที่สิ้นสุด ทุกๆงานเราก็จะเหลือเศษสายที่บริเวณหัวตู้ แล้วก็ตัดทิ้ง โดยทั่วๆไป ถ้า งานที่เราปล่อยปละละเลยผมจะเห็นเศษสายที่ตัดหัวทิ้งเนี่ย ไม่ต่ำกว่า สามถึงสี่ เมตรครับ คือหลายๆครั้งที่ผมไปดูในงานบางโรงงานที่ไม่ได้นายช่างไร้เหลือทำเองนะครับ ภาพที่ผมเห็นบริเวณตู้ เอ็ม ดี บี ก็จะมีสายมากองปริมาณมหาศาลโดยลากผ่านหน้าตู้จากหัวตู้ยาวจดท้ายตู้เลยครับ ซึ่งผมก็แทบจะมองออกได้ทันทีเลยว่า ไอ้สายที่กองอยู่กับพื้นเกือบทั้งหมดตรงนั้นแหละก็คือเศษสาย ซึ่งเป็นปริมาณมหาศาล ในคลิปนี้นายช่างไร้เหลือจะมาแนะนำเทคนิคครับว่าเราจะทำอย่างไร เมื่อทำการลากสาย แล้วให้เหลือเศษสายน้อยที่สุด ยากมากครับที่จะไม่เหลือเลยแต่เราจะมีวิธีอย่างไรบ้างที่ทำให้เรา เหลือ เศษสายน้อยลงและก็ที่สำคัญ ทำงานเร็วขึ้นด้วยครับ เรื่องแรกเลย คือบ่อยครั้งเลยที่ผมเคยเจอในการทำงาน เกี่ยวกับการสั่งสายเมนครับ เรามักจะให้วิศวกร หรือโฟร์แมนของเราสั่งสาย ซึ่งมักจะเป็นการสั่งสายแบบค่อนข้างหยาบแล้วก็เป็นประมาณการ และที่สำคัญก็คือ เผื่อครับ พวกเราชอบเผื่อ โดยที่ลืมหลงลืมไปว่าการเผื่อเนี่ยกลับเป็นการสร้างปัญหา เราก็เลยมักจะสั่งสายโดยวิธีการ วัดจากแบบครับ วัดเลยวัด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  แล้วก็เผื่อหัวเผื่อท้าย แล้วก็ทำการสั่งรวบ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 ปั๊บอ่าโลนี้มีกี่เมตรกี่เมตรกี่เมตร แน่นอนครับจะเกิดความผิดพลาดอย่างมากมายมหาศาล แต่สิ่งที่ทางนายช่างได้เหลือทำ เพราะโดยทั่วๆไปก่อนจะสั่งสายเมน ทางผม ก็จะบอกให้ทีมงานของผม โฟร์แมนหรือคนหน้างานทำงานร่วมกับทางน้องๆช่างหรือกลุ่มสับ ให้ไปทำการวัดจริงเลยครับ การวัดจริงไม่ใช่เรื่องยากเย็นเลยนะครับในเมื่อตัวรางเราเสร็จแล้วตัวตู้เราเข้าแล้วเพราะปกติการสั่งสายเมนเนี่ยผมคิดว่าใช้เวลาอย่างมากก็ประมาณสองอาทิตย์ไม่เกินนี้ ซึ่งระยะเวลาสองสัปดาห์เนี่ยตอนนั้นเนี่ยโดยทั่วๆไป ตัวตู้ตัวรางเราก็เสร็จแทบจะเกือบหมดแล้ว เราจะควรทำวัดจริงเลยครับ ให้ได้ใกล้เคียงที่สุดแล้วก็เผื่อหัว ก่อนลงตู้แค่ประมาณสักไม่เกินหนึ่งเมตรก็น่าจะพอเพียง นี่คือเทคนิคแรกแต่ก็รู้ครับ อาจจะทำได้สำหรับสายระยะสั้นๆแต่ถ้าเกิดเป็นสายระยะยาวก็อาจจะลำบากหน่อย เทคนิคที่สองก็คือ ผมจะสั่งตัดสายมาจากโรงงานเลยครับ คือถ้าเกิดเป็นระยะสั้นๆสักสิบเมตรสิบห้าเมตร ที่ไม่ยาวจนเกินไปอาจจะเป็นจากกรณีของหม้อแปลงมา เอ็ม ดี บี หรือสายช่วงสั้นๆเพราะถ้าเกิดการที่เราสั่งสายมาเป็นโลนใหญ่เลย ปัญหาก็คือ ระหว่างเราลากเส้นแรกไปเสร็จเราก็ต้องรอเส้นที่สองต้องมาตรงมาตัดบางทีเราก็จะมีความไม่มั่นใจว่าระยะที่หัวกับระยะที่ตัวปลายทางเราก็เผื่ออีกก็อาจจะทำให้เกิดปัญหาเหลือเศษสาย แต่ถ้าเกิดสมมติว่าเรามี ระยะสั้นๆเราวัดได้ค่อนข้างจะแน่นอนเช่น สายเส้นหนึ่งยาวสิบแปดเมตร ผมก็จะสั่งตัดจากโรงงานเลยครับสิบแปดเมตรมันก็จะหมายความว่าในเมื่อเราดึงออกจากหมดโลนหรือหมดขดเราก็จะได้งานที่เสร็จแล้วก็สายที่สองเส้นที่สามเราก็ขึ้นงานได้ทันทีเลย แล้วก็จะเหลือเศษสายน้อยจริงๆครับ เทคนิคนี้เหมาะมากสำหรับสายสั้นๆ เพราะ เศษสายก็น้อยทำงานได้ก็เร็ว คราวนี้มาเรื่องที่ยากขึ้นครับเพราะบางครั้งเราจะต้องลากสายเส้นหนึ่งเนี่ยอาจจะต้องยาวห้าสิบเมตรหกสิบเมตรแปดสิบเมตรหรือหนึ่งร้อยเมตรเอ๊ะแล้วเราจะ สร้างกระบวนการอย่างไรให้เกิดความน่าเชื่อถือว่า เราจะเหลือเศษสายที่น้อยลง มาดูกันครับ ผมทำยังไง สิ่งหนึ่งที่ทางผมทำก็คือ ผมก็จะมีการกำหนดระยะต้นทางกับระยะปลายทาง โอเคครับ ต้นทางกลางทางแล้วก็ปลายทาง ส่วนใหญ่กลางทางจะไม่ค่อยใช่ปัญหาครับไม่ต้องวัดจริงก็ได้กลางทางนี้เนี่ยเราวัดจากแบบ AutoCAD เลยก็ได้ครับว่าตุ๊ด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 ตรงกลางทางซึ่งส่วนใหญ่มักจะมีระยะที่ยาวที่สุด นะครับแต่จะมีปัญหาที่ต้นทางครับสมมุติผม สมมุติว่านี่คือห้อง เอ็ม ดี บี นะครับ อันนี้คือตู้ เอ็ม ดี บี จะต้องทำการลากสาย จากจุดตรงนี้แล้วกันครับ จุก จุก จุกจุกตุ๊ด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 มาตรงนี้ครับโอเคครับมาเข้าที่ที่ ตู้ตู้หนึ่งแล้วกันโอเคผมเอาเอาเอาว่าลงตู้เลยแล้วกันนะครับ เป็น ประมาณนี้ สิ่งหนึ่งที่ผมบอกแล้วไงครับว่า ตรงนี้ถึงจุดออกจากห้องนี้ จากห้อง เอ็ม ดี บี ผมเรียกตรงนี้ว่าต้นทาง ตรงนี้ผมเรียกว่ากลางทาง ตรงนี้ผมเรียกว่าปลายทางระยะจากตรงนี้นะครับ ก็คือปลายทาง ตรงนี้ ต้นทาง ผมก็จะบอกทีมงานของผมว่า ให้สมมุติระยะขึ้นมาสามระยะก็คือระยะ A บวก ระยะ A ระยะ B แล้วก็ระยะ C ส่วนปลายทางผมก็ให้มีการกำหนดระยะเป็น x y แล้วก็ z ขึ้นมา ตรงนี้กลางทางผมก็เรียกว่า L ย้ำนะครับตัวกลางทางสามารถวัดได้จาก AutoCAD เพราะเป็นระนาบเดียวไม่ได้มีขึ้นลงเนื่องจากว่าในแบบ AutoCAD ของเราเนี่ย ก็มักจะเป็นแบบในแนวราบอย่างเดียวไม่สามารถรู้ระยะขึ้นลงได้ แต่ระยะ เอ บี ซี นี่หมายความว่ายังไง ระยะ A ส่วนใหญ่พี่ผมก็จะสมมุติว่าให้เป็นระยะจากตัวตำแหน่งเบรกเกอร์ตรงนี้ ขึ้นมาที่ตัวรางด้านบนครับ แล้วก็วิ่งมาเลี้ยวอาจจะมีขึ้นลงอะไรไม่รู้แหละครับแล้วก็เป็นไงครับ มาสุดทางที่ตรงจุดตำแหน่งที่ออกจาก ตัว ผ่านกำแพงห้องเครื่องไฟฟ้าออกมา มันก็จะหมายความว่าโอเคสมมติตรงนี้เป็น feeder ที่สิบแล้วกันครับ เราก็จะได้ระยะ A บวก B บวก C เท่ากับ ผมผมเรียกเป็นระยะอะไรดีผมเรียกว่าเป็นระยะ Q แล้วกันครับ มันก็จะหมายความว่าตรงนี้ครับจากจุด A เพื่อในห้องเครื่องทั้งหมดจนถึงตำแหน่ง ที่ผ่าน sleeve ของ ห้องเครื่องไฟฟ้าออกมา ก็คือระยะ Q ครับตรงนี้ฮะ ทั้งหมด โอเคครับพอต่อมาปลายทางเราก็มาดูปลายทางก็หลักการเดียวกันเลยครับก็คือ x y z ก็จะหมายความว่า ตรงนี้อาจจะเป็นในหนึ่งห้องก็ได้นะครับหรือเป็นระยะลงสรุปก็คือ x บวก y บวก z เท่ากับ t แล้วกันสมมุติ ก็คือเป็นระยะที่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 มันจึ๊กจักจึ๊กจักอย่างเงี้ยครับเราวัดออกมา มันก็จะหมายความว่าฟีดเส้นนี้ ความยาวก็คือ Q บวก L แล้วก็บวก T ก็จะได้เท่ากับ ระยะของสายฟีดนี้ครับ แล้วเราค่อยเอา ข้อมูลตรงนี้ครับ ไปสั่งสาย แน่นอนครับต้องมีการเผื่อบ้างแต่ถ้าเกิดสมมติว่าเราสามารถวัดระยะจุดตรงนี้ครับได้ค่อนข้างใกล้เคียงแล้วเราก็วัดระยะจากจุดตรงนี้ได้ค่อนข้างใกล้เคียงเศษสายแล้วก็จะเหลือน้อยมากๆเลยครับ ทุกท่านลองทำดูนะครับ จากประสบการณ์ผมงานหนึ่งงาน เสียเวลาวัดตรงนี้ฮะ ทุกตู้ทุกจุดเลยทุกเครื่องจักรผมคิดว่าใช้เวลาไม่เกินวันถึงสองวัน ซึ่งผมว่ามันคุ้มค่ามากๆเลยครับกับเศษสายของท่าน เศษสาย ไม่ใช่ มันเป็นเศษนะครับมันจะเป็นตัวสร้างปัญหาเกี่ยวกับเรื่องการควบคุมดูแล ของงานของท่าน เพราะเศษสายมักจะถูกแอบเอาไปขายทำให้เกิดการเสียนิสัยหรือเป็นการสร้างอุปนิสัยที่ไม่ดี ทุกคนก็เลยพยายามจะทำงานแบบทิ้งๆขว้างๆเพื่อให้เกิดเศษวัสดุที่มากที่สุดเพราะจะรู้ว่าท่านก็จะบอกว่าถ้าเป็นเศษวัสดุ เองก็ขายและเอาไปแบ่งกันกินข้าว แบ่งกันเอาไปเลี้ยง ไม่ใช่อุปนิสัยที่ดีเลยครับ เรามาสร้างอุปนิสัยที่ดีในการทำงานดีกว่าครับทำอย่างไรให้เหลือเศษวัสดุที่น้อยที่สุด นี่ก็เป็นตัวอย่างหนึ่งง่ายๆเกี่ยวกับการ ลากสายเมน ในตัววัสดุอุปกรณ์อื่นๆก็มีระบบบริหารจัดการอีกเยอะแยะเลยครับที่นายช่างไร้เหลือ ทำไว้เพื่อให้เกิดการสูญเสียเศษวัสดุให้น้อยที่สุด ง่ายกว่า เร็วกว่า ดีกว่าและก็ปลอดภัยกว่า ยังมีอีกมากมายครับในคลิปถัดไป